และส่งเสริม ตลอดจนถึงอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงของชุมชนบ้านไร่เฮานะครับ ซึ่งริ้วขบวนนั่นก็เป็นโคมนะครับแสดงถึงความสว่างสว่างไสวของเมือง และสุดท้ายนะครับด้านหลังนี้ก็เป็นการแสดง การ ดำเนินชีวิตตาม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มีการ หาปูหาปลานะครับ มีการ ปลูกพืชผักนะครับ มีการปลูกข้าวนะครับ ซึ่ง ก็เป็น ดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
กินที่ปลูกปลูกที่กิน เหลือก็แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง เหลือจากแบ่งเพื่อนใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วขอ
ไว้สำหรับปูนั่งปูนอน แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ ซึ่งทำจากโคมไฟนะเจ้าเขาก็ได้เอามาคือพ่อแม่พี่น้อง
เกินไปพักสว่างเอามาเนี่ย
อ่าครับผมครับ
นี่บ้านอย่าง
ขอคือผู้ปกครองนะเจ้านำน้องๆไปรายงานตัวที่บริเวณด้านหลังเวทีตัวนะเจ้า
กับประชาสัมพันธ์นะครับน้องจุไรพรนะครับมหาพระพิษกำนอก และก็ไม่ได้ลืมนะครับสิบ สิบเอ็ดนะครับเป็นวันปีใหม่ไทยนี่จัดกันประเดิมที่วัดพระลานนะครับ
พ่อแม่พี่น้องนะเจ้าที่นะคะทุกท่านนะเจ้าวันนี้เราก็มาร่วมสืบสานประเพณียี่เป็งนะเจ้า
เฮ้ยอย่าเดินบังกล้องดิ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะเจ้าวันนี้เทศบาลตำบลอุโมงค์ของเราก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าที่ได้ต้อนรับทุกๆท่านนะเจ้า ในช่วงเวลานี้นะเจ้าในส่วนของผู้นำชุมชนนะเจ้าพ่อกำนันผู้ใหญ่บ้านนะเจ้าถ้าเดินทางมาถึงแล้วนะเจ้าขบวนเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะ จะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธี
ขบวนขบวนตอนนี้คือสุดแล้วนะครับมันมามาได้ละ นะครับ ครบแล้วนะครับเนาะนะครับนะครับ
เจ้า ตอนนี้พี่น้องเราก็เดินขบวนไปที่เรียบร้อยแล้ว
สำหรับล้านนาสำหรับภาคเหนือ ของเราเป็นประเพณีที่แสดงออกความร่วมไม้ร่วมมือความพร้อมเพรียงความสมานสามัคคีพี่น้องชาวบ้านเอามาลอยกัน เอารณรงค์เรื่องของการงดเว้นเรื่องของการใช้โฟม กระทงน้อยลอย พี่น้องชาวบ้านตกแต่งกันมาเป็นอย่างรณรงค์เรื่องของกระทงยักษ์และในโซนบ้านเรานะคือเครื่องบินตกซึ่งเป็นอันตรายกันทางราชการจึงควบคุม นะครับโซนบ้านเขาชุมชนเหมืองง่ายก็คือสถานีเนี่ยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับแล้วนี้นะครับอุ บริหารสมาชิกสภานะครับ และก็ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแม่หลวงเงียมตัวนะครับ
เจ้า
ทางนะครับ ตอนนี้กระทงนะครับที่ชนะเลิศลำดับที่หนึ่งครับ
เจ้าท่านนายกก็จะได้นำลงไปลอยนะเจ้า
เช้า นะครับ จะได้นำลงไปลอยกระทงที่ท่าน้ำ